สวัสดีครับ พบกับ KruKrit สอนแบบฝึกเลขป.1 คำชี้แจง วิดีโอคลิปนี้จัดทำเพื่อช่วยเหลือผู้ปกครองสอนเด็กทำแบบฝึกหัด ห้ามลอกโดยไม่คิด แต่ต้องเรียนรู้พร้อมทำแบบฝึกหัดไปด้วยกัน ครูเป็นกำลังใจให้ผู้ปกครองและเด็กทุกคนครับ แบบฝึกหัด 5.14 การสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพ หน้า 155 156 ข้อ 1 เขียนส่วนที่โจทย์ถามเพื่อสร้างโจทย์ปัญหา ก่อนอื่นเด็กๆสังเกตภาพที่เขากำหนดให้มา มีรูปเด็กผู้ชายคนหนึ่งถือถุงปลาไว้ในมือจำนวน 3 ตัวถูกไหมครับ และปลาที่อยู่ในตู้ปลาอีกจำนวน 10 ตัว จากภาพนี้เราจะนำมาสร้างโจทย์ปัญหาการบวก โดย ขุนมีปลาในตู้ 10 ตัว หลัง 10 ตัวใส่เครื่องหมายขีดเป็นสิ่งที่โจทย์บอก 1 ซื้อปลามาอีก 3 ตัว หลัง 3 ตัวใส่เครื่องหมายขีดเป็นสิ่งที่โจทย์บอก 2 ดังนั้นจากโครงสร้างของโจทย์ปัญหาส่วนไหนหายไปครับเด็กๆ คำตอบคือส่วนที่ 3 เด็กๆจะต้องสร้างส่วนที่ 3 ก็คือโจทย์ถามด้วยตนเองนะครับ เด็กๆอาจจะให้พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับช่วยสะกดคำแล้วเด็กๆเขียนขึ้นเองนะครับ เช่นเดียวกันขุนมีปลาในตู้ปลา 10 ตัว หลัง 10 ตัวใส่เครื่องหมายขีดเป็นสิ่งที่โจทย์บอก 1 มีปลาในถุง 3 ตัว หลัง 3 ตัวใส่เครื่องหมายขีดเป็นสิ่งที่โจทย์บอก 2 ดังนั้นจากโครงสร้างของโจทย์ปัญหายังขาดส่วนที่ 3 เช่นเดียวกัน เป็นส่วนที่โจทย์ถาม ดังนั้นเด็กๆจะต้องเขียนส่วนที่โจทย์ถามนะครับด้วยตนเอง โจทย์ถามทั้งสองข้อแนะนำไม่ควรเขียนซ้ำกันนะครับ เด็กๆขอความร่วมมือผู้ปกครองให้ช่วยสะกดได้ เป็นคำถามที่เป็นการบอกให้ทราบว่าคำตอบต้องคิดวิธีบวกเท่านั้นนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ โจทย์ปัญหาการลบ ขุนมีปลาทั้งหมด 13 ตัว หลัง 13 ตัวใส่เครื่องหมายขีดเป็นสิ่งที่โจทย์บอก 1 นำไปให้เพื่อน 3 ตัว หลัง 3 ตัวใส่เครื่องหมายขีดเป็นสิ่งที่โจทย์บอก 2 ดังนั้นส่วนที่หายไปคือโจทย์ถาม คือหมายเลข 3 ขุนมีปลาในตู้ปลา 10 ตัว หลัง 10 ตัวใส่เครื่องหมายขีดเป็นสิ่งที่โจทย์บอก 1 มีปลาในถุง 3 ตัวหลัง 3 ตัวใส่เครื่องหมายขีดเป็นสิ่งที่โจทย์บอก 2 ดังนั้นส่วนที่หายคือ โจทย์ถามหมายเลข 3 ทั้ง 2 ข้อนี้เด็กๆเขียนคำถามด้วยตนเองโดยขอความร่วมมือผู้ปกครองช่วยสะกดนะครับเด็กๆอย่าลืมนะครับทั้ง2ข้อพยายามสร้างโจทย์ถามไม่ให้ซ้ำกันแต่ต้องให้ความหมาย ของคำถามนั้นเป็นการวิเคราะห์คำตอบโดยวิธีลบนะครับ ข้อ 2 สร้างโจทย์ปัญหาจากภาพพร้อมเขียนประโยคสัญลักษณ์ สังเกตเด็กผู้ชายถือหนังสือในมือกี่เล่มนะครับ และก็สังเกต หนังสือในชั้นหนังสืออีกกี่เล่ม เด็กๆต้องเอาจำนวนหนังสือทั้งหมดนี้นะครับ มาสร้างโจทย์ปัญหาการบวกโดยโจทย์บอกหมายเลข 1 เด็กๆจะเขียนว่าอย่างไร โจทย์บอกหมายเลข 2 เด็กๆจะเขียนว่าอย่างไร โจทย์ถามจะเขียนคำถามซึ่งเป็นโจทย์ปัญหาการบวกว่าอย่างไร ทั้งนี้ทั้งนั้นเด็กๆต้อง ให้มีความสัมพันธ์กับสิ่งที่ภาพกำหนดมาด้วยนะครับ หลังจากนั้นเอาไปสร้างประโยคสัญลักษณ์ การบวกว่าอย่างไร เด็กๆไม่ต้องเติมคำตอบลงไปนะครับ ประโยคสัญลักษณ์ไม่มีคำตอบนะครับ มีแค่ ส่วนประกอบของประโยคสัญลักษณ์ก็คือตัวตั้ง ตัวบวก และเครื่องหมาย บวกเครื่องหมายเท่ากับเครื่องหมายช่องสี่เหลี่ยมเท่านั้นนะครับ ข้อ 2 โจทย์ปัญหาการลบจากภาพเดิมนะครับ เด็กๆสร้างโจทย์ปัญหาการลบโดยบรรทัดแรกเป็นสิ่งที่โจทย์บอก 1 บรรทัดที่ 2 เป็นสิ่งที่โจทย์บอก 2 และบรรทัดที่ 3 เป็นสิ่งที่โจทย์ถาม เด็กๆเขียนขึ้นมาเองนะครับ หลังจากนั้นเอาไปสร้างประโยคสัญลักษณ์ อย่าลืมนะครับ ประโยคสัญลักษณ์ต้องเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบนะครับ ไม่ต้องเติมคำตอบลงไปนะครับ ให้เด็กๆฝึกทำเองนะครับ คุณครูเอาใจช่วย แล้วพบกันใหม่ในแบบฝึกต่อไป สวัสดีครับ